สวัสดีค่ะ OkPk ซุนทิน Channel วิดีโอนี้มาถักเจ้าตัวห้อยกระเป๋ากันแบบในภาพนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเราจะเริ่มที่ สิบสอง โซ่นะคะ จากนั้นจะสอดหัวเข็มลงในหลักถัดมานี้นะคะ ก็ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงตัวแรกเลย ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะ แค่เกี่ยวแล้วก็เอาพักไว้นะคะ ทั้งหมดก็จะได้ สิบสอง ห่วงบนเข็ม crochet นะคะ จากนั้นเราจะเกี่ยวเส้นไหมและดึงลอดสามห่วงค่ะ อันนี้ขึ้นหนึ่งโซ่ แล้วก็เกี่ยวไหมลอดสามห่วงนะคะ ตัวสุดท้ายมันจะเหลืออยู่สี่ห่วงนะคะ อันนี้นะเราก็ดึงลอดไปเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นหนึ่งโซ่ค่ะ จากนั้นสอดหัวเข็มลงที่ช่องว่างในทุกช่องเลยนะคะ แล้วก็จะเกี่ยวเส้นไหมขึ้นมาพักไว้นะ ทั้งหมดจะได้ห้าห่วงนะคะ เสร็จแล้วก็เกี่ยวเส้นไหมดึงลอดทั้งหมดเลย คราวนี้นะคะเราจะทำการขึ้นโซ่นะคะ ตามจำนวนที่ต้องการนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ก็ตามแต่เพื่อนๆอยากได้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำซีที่จุดรวบนะคะ โอเค หลังจากนั้นเราจะดึงเส้นตัวห่วงเนี่ยยาวพอให้เท่ากับตัว เอ่อที่มีปมอยู่ตรงนี้นะคะ ให้ยาวขึ้นไปนะ กะความยาวให้เท่าฝั่งขวานะคะ จากนั้นก็สอดหัวเข็มลงที่หลักที่หนึ่งนะ แล้วก็ทำหนึ่งโซ่ค่ะ คราวนี้เราจะเก็บเส้นเจ้าตัวนี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็แทงเข็มลงไปที่ตัวโซ่ตัวนี้นะ มันจะมีตามหลักนะคะ หนึ่ง แล้วก็เกี่ยวไปเรื่อยๆ เกี่ยวเส้นเดียวนะคะ สอง ได้สามห่วงแล้วนะคะ ก็เกี่ยวเส้นไปเรื่อยๆตามหลักเลยค่ะ ทั้งหมดจะได้สิบสองห่วงนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหม อันนี้เราจะปลดหนึ่งนะคะ แล้วก็เกี่ยวเส้นไหมปลดสอง เกี่ยวเส้นไหมปลดสอง เราจะทำการปลดไปแบบนี้นะคะ จนถึงหลักที่หกนะคะ อันนี้นะคะเราแบ่งไว้แล้วนะ เหลือหกห่วงไว้นะคะ อันนี้ก็ปลดออกมา ทีละสองนะคะ พอมาถึงตัว สุดท้ายแล้วตัวนี้เราจะขึ้นหนึ่งโซ่ค่ะแล้วก็ค่อยปลด สองนะคะ แล้วก็ปลดสองค่ะ เกี่ยวปลดสอง และปลดสอง ปลดสองและปลดสองจบแล้ว ปลายเส้นไหมไม่ได้เก็บไปด้วยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ใช้เข็มสอยเก็บไปแล้วกันเนาะคราวนี้เราจะตัดเส้นไหมออกยาวๆนะคะแล้วเราจะใช้เข็มสอยในการเย็บนะคะ อันนี้เราจะไม่ขึ้นหนึ่งโซ่นะแต่จะลอดออกมาเลยแบบนี้นะคะ เราจะย้อนกลับมา ที่หลัก ใดหลักหนึ่งนะคะอันนี้แล้วก็คราวนี้ ไม่ต้องแน่นนะคะเดี๋ยวเราจะทำให้ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเท่ากันอันนี้เราก็เก็บเส้นไหมไป ด้านหลัง อันนี้คือด้านหลังนะคะ อ่าเราก็ เก็บไปเรื่อยๆนะคะ ในช่วงของตัวกึ่งกลางนี้ เราจะทำการล็อก ให้มันเป็น สไตล์เอ่อให้มันแบบอยู่คู่กันนะคะอันนี้เขาห่างเกินไปใช่ไหม อันนี้เราจะล็อกนะคะ ล็อกเส้นตรงข้างซ้าย ล็อกแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะ สอดไปเรื่อยๆนะคะสอดเข็มไป อันนี้ไปข้างหน้าค่ะ เราจะแทงเราจะแทงบนหัวโซ่ แล้วเราก็จะรวบ รวบให้เป็นเส้นเส้นกึ่งกลางแบบนี้นะคะ ที่หัวโซ่ถัดมาทางด้านขวานะ อันนี้นะคะ นะ จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ กลับคืนมาอีกรอบหนึ่งค่ะ อ่ะนี่นะคะ เราจะรวบแบบนี้ ให้เป็นเส้นแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราต้องทำล็อกให้เหมือนกันกับฝั่งทางซ้าย เราก็จะทำล็อก ทำล็อกพาดแต่ว่า มันพาดข้างหน้าเราต้องพาดแบบนี้ อ่ะ โอเคมันจะได้แบบเหมือนเหมือนกันนะคะนี่ล็อกประมาณเดียวกันเลยนะคะ แล้วเราก็ค่อยสอดเก็บด้านหลัง ด้านหลังถ้ามันนูนๆอยู่ก็สอดเก็บ ให้เรียบร้อยนะคะ เขาจะ มีร่อง เราก็สอดไปตามแนวนะคะ อันนี้เราก็เอาด้านบนที่มันนูน ดึงลงไป นะ ดึงลงไปสอยกับตัวที่เป็นหลัก เรียบๆนะคะ อ่ะแบบนี้ <laughs> สตาร์ทมอเตอร์ไซค์ พอดไม่ทัน อันนี้นะ เราก็สอยไปจนให้เขาเรียบนะคะ แล้วก็ค่อยตัดเส้นไหมออก แล้วก็เก็บอีกอันนึงนะคะ ชิ้นตัวที่เล็กๆตัวเนี้ย เราก็สอยเก็บเหมือนกัน เก็บไปตามแนวได้เลยค่ะ อ่า ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆเอาไปทำ ชิ้นงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เป็นพวงกุญแจหรือว่าเอาไว้ห้อยกับกระเป๋าอะไรหรือห้อยอะไรก็ได้นะคะ นี่นะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe OkPk17 Channel เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ